ช่วงปีที่ผ่านมานี้แบบคนรุ่นหนูอะค่ะ ใช้คำว่ามูเยอะมากๆ
ตามโซเชียลทวิตเตอร์ ไอ จี ก็เห็นเยอะขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะมาก
คนเขาอาจจะมองเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงจังมากขึ้น
ก็เศรษฐกิจในตอนนี้มั้งคะด้วยความที่เราโสดด้วยมั้งก็แบบเงินสำคัญที่สุดอะค่ะตอนนี้ใช่ไหม
มาขอคะแนนสอบเข้าแพทย์ค่ะ ขอแต่เรื่องเรียนค่ะ เพราะว่าทั้งชีวิตมีแต่การเรียนเลยค่ะ
เอาให้สุดไปเลยก็ทั้งมูทั้งเรียนค่ะ
วันนี้มาขอให้สัมภาษณ์งานผ่านครับ
การงานการเงินแล้วก็ความรักค่ะ เหมือนกันเลยค่ะ
คือโดนป้ายยามาจากใน TikTok เลย ก็คิดว่าน่าจะสมหวังอยู่นะ
ครั้งแรกเจอใน Facebook ค่ะ แล้วก็มานี่ประมาณ สามสี่ ครั้ง
ก็รู้สึกว่าคนเข้าสายนี้กันมากขึ้น มีการแนะนำสถานที่ใหม่ๆ ที่เหมือนว่ายังไม่ mass ณปัจจุบันนะคะ
ไหนๆก็ลองเตรียมตัวทางปกติมาเยอะแล้วลองมูบ้างก็ดูเผื่อเผื่อจะช่วยอะไรได้
จริงๆมันก็เหมือนเราได้ระบายในสิ่งที่เราต้องการหรือว่าขอพรเพื่อแบบให้เราแบบเสริมเป็นสิริมงคลทำให้เรารู้สึกว่ามี self confidence มากขึ้น
หมดหวังกับบางอย่าง หรืออาจจะคิดว่าทำแบบนี้ก็เป็นเหมือนอีกทางเลือกหนึ่งที่ทำให้ความประสบความสำเร็จได้
เหมือนเราได้เล่าให้ใครคนหนึ่งฟัง แล้วก็ขอพรไปในตัวด้วยเพราะคิดว่าตัวเราคนเดียวอาจจะไม่มากพอก็ได้มั้งครับ
อยากมีแฟนค่ะ
ถ้าสมมติว่ามันไม่ได้ขึ้นมาเนี่ยทำไมถึงยังมองว่าพระจะช่วยเรา
คิวอาจจะยาวค่ะ เขาอาจจะมองไม่เห็น
รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างตัดสินชีวิตเราเหมือนกัน แล้วก็เลยอยากพึ่งแบบว่าหลาย ๆ ทางถ้าเป็นไปได้
ถ้าเขาไม่ได้เชื่อก็ไม่จำเป็นต้องมามู หรือว่าถ้าเขาเชื่อเขาจะมามูมันก็ไม่ได้ผิดเนี่ย
ตอนนี้มันอาจจะไม่ดีแต่ว่าวันข้างหน้ามันก็คงดีขึ้น
หนูรู้สึกว่ามันเป็นแค่ความศรัทธา ถ้าเราคิดว่าเราทำได้ ถ้าเราคิดว่าเรามาแล้วมันเสริมความมั่นใจในตัวเองก็มาค่ะ